ดูบักหุ่งเรา นี่ มะละกอเรา เดี๋ยวจะเก็บไปแล้วเนี่ยทุกคน บักหุ่งดกแฮงจ้ะ นี่อีก โอ้ สุกคักแล้วพี่น้อง เก็บก่อน อุ๊บ โอ้ นี่ มะละกอ มะละกอ กล้วย กล้วยเคียใหญ่คักจ้ะ นะ เคียใหญ่แฮง สับหน่อไม้กินพี่น้อง หน่อนี่ล่ะ สิสับกินมื้อแลง ไม่มื้อแลงแหละ จักหน่อยแหละ แล้วก็บักสีดา บักสีดา โอ้ บักสีดาพี่น้อง ดกดก อันนี้ลูก
หน่อนี้ก็มีเนี่ย
ฮะ
หน่อเนี่ย
ดกแฮง เต็มเลย นี่ ดกชิบหายนะ นะ ดูปุ้มนี้ ปุ้มนี้ โอ้ เนี่ย ดกมาก ฝรั่งบ้านเราจ้ะ ฝรั่งกิมจูใช่ไหมตี นี่ ดกจริง นี่ บักมี่บ้านเราก็มีเด้อ บักมี่น่ะ มี่หน่อยเบ้อ